ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่งศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย
กษัตริย์ไม่เคยยิ้ม
ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด
ตอนที่เจ็ด
กฎเกณฑ์กาลเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทาง
มงกุฎ หรือรัชกาลที่สี่ เป็นที่รู้จักกันในระดับสากลจากละครเพลง The King and I ที่รับบทโดยยูบรินเนอร์ เขาเป็นกษัตริย์ที่แสวงหาความรู้ และมีความซับซ้อน ชำนาญทั้งในขนบแห่งความเป็นกษัตริย์และความทันสมัย กล่าวกันว่าภูมิพลเองก็เทียบตัวเองใกล้เคียงกับปู่ทวดคนนี้ ซึ่งก็จริง เพราะทั้งสองมีบุคลิกลักษณะและปริศนาที่เก็บงำไว้บางอย่างคล้ายกัน มุมมองที่เป็นทางการต่อรัชกาลที่สี่คือเป็นกษัตริย์ที่ทรงภูมิธรรมเป็นปราชญ์ที่ทำให้พุทธศาสนาแบบสยามมีความบริสุทธิ์ และไปถึงอุดมคติธรรมราชาแห่งสุโขทัย และเป็นผู้มีความคิดก้าวหน้าที่แนะนำสังคมไทยให้รู้จักวิทยาศาสตร์และการศึกษาแบบตะวันตก และยังมีชั้นเชิงทางการทูตที่นำพาประเทศให้หลบรอดจากภัยคุกคามของการล่าอาณานิคมได้ แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งของเอกสารทางประวัติศาสตร์ คือเป็นอนุรักษ์นิยมที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและไร้วินัย โทสะร้ายอย่างน่ากลัว ขาดความสามารถที่จะปรับสถานะกษัตริย์ให้ทันสมัยได้อย่างเป็นรูปธรรม สถาบันนี้ จึงอ่อนแอ ดูจากภายนอก มงกุฎเห็นความจำเป็นในการปรับปรุงสถาบันกษัตริย์ อย่างน้อยก็ในระดับผิวหน้า เพื่อเป็นหนทางในการปกป้องภัยคุกคามจากการบังคับเป็นอาณานิคมของยุโรป เขาเปิดประตูต้อนรับนักการทูตต่างชาติและละเมิดข้อห้ามทางประเพณีด้วยการจับมือทักทาย เขารับเอาครูฝรั่งมาสอนลูกๆอย่างเช่นแอนนาเลโนเวน ที่โด่งดัง ผู้เขียนหนังสือที่กลายเป็น The King and I เขายังตั้งใจขับเน้นความคิดที่ว่าธรรมราชาสมัยสุโขทัยคือบรรพบุรุษโดยตรงของราชวงศ์ที่กรุงเทพ ในช่วงรัชสมัยของเขา ได้มีการค้นพบศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง หรือที่นักวิชาการรุ่นรุ่นหลังบางคนบอกว่า เป็นการทำปลอมขึ้น เขายังลอกเลียนวิถีปฏิบัติที่ดูเหมือนว่าเป็นของรามคำแหง ในการรับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชน ว่ากันว่าเขาทำอย่างนั้นด้วยตัวเองที่ประตูวังสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ทั้งนี้เพื่อที่จะเอาใจพวกยุโรปที่มองประเพณีแบบฮินดูและลัทธิถือผีของสยามว่างมงายและล้าหลัง เขาก็เน้นแสดงต่อสาธารณะให้เห็นพระราชกรณียกิจแบบพุทธ โดยอำพรางพิธีกรรมแบบเทวราชาเอาไว้ กระนั้นเขาก็ยังคงรักษาความสูงส่งอลังการแบบเดิมไว้ ดูตั้งแต่พิธีราชาภิเษกที่ทุ่มทุนสร้างมงกุฎฉลาด มงกุฎฉลาดใช้สัญลักษณ์และพิธีกรรมทั้งฮินดูและพุทธที่ทำให้ตัวเขาดูเป็นทั้งเทพและธรรมราชา เขาสร้างเสาหลักเมืองแห่งใหม่ให้กับกรุงเทพ ที่กุมชะตาเมืองไว้และผู้คนก็มาเซ่นสรวงบูชา เขาสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหม่ คือพระสยามเทวาธิราช ให้เป็นเทพารักษ์ที่ปกป้องคุ้มครองราชอาณาจักร ในด้านของความทะนงตนผิดวิสัยของธรรมราชา เขาสร้างวัดสำคัญขึ้นมาและตั้งชื่อตามชื่อของตัวเอง เขาฝืนประเพณีด้วยการตั้งและมอบพัดยศแก่พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ด้วยตัวเอง และบัญชาให้สร้างพระพุทธรูปที่มีใบหน้าของกษัตริย์องค์ก่อนๆทำนองเดียวกับการบูชากษัตริย์เป็นเทพของเขมร อีกทั้งยังทำให้วันเกิดของกษัตริย์และวันขึ้นครองราชย์เป็นวันพิเศษแห่งการเฉลิมฉลองตามอย่างยุโรป แต่กลายเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ของสยาม ทั้งหมดนี้เป็นการยกสถานะกษัตริย์เท่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งแม้กระทั่ง บางส่วนในราชสำนักเองก็ยังรู้สึกพิพักพิพวน พวกยุโรปยิ่งหงุดหงิดมากกว่าที่มงกุฎปล่อยปละความต้องการค้าขายของพวกเขา และมีปฏิกิริยาด้วยการท้าทายโดยตรงต่อสถานะอันละเมิดไม่ได้ของกษัตริย์ หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษในกรุงเทพและสิงคโปร์ โจมตีการที่เขายกตนเป็นเทพ รวมถึงเรื่องแผลงๆผิดศีลธรรมในฮาเร็มที่ใหญ่โตของเขา อีกทั้งการผูกขาดและการทุจริตในหมู่เชื้อพระวงศ์ พวกเขาบอกว่ามันคือข้อพิสูจน์ว่าสยามจำเป็น ต้องเป็นอาณานิคม จะทำอย่างไรดีกับความท้าทายแบบใหม่กับพวกไร้ศรัทธาและกับกระแสสมัยใหม่นี้ การจะฆ่าแกงฝรั่งด้วยข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพก็รังแต่จะโดนเอาคืนหนักกว่าเดิม ครั้นจะค้อมหัวให้ให้ก็เสียความศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนจะพลอยไม่ยำเกรง ครั้นจะเพิกเฉยเสียก็เสี่ยงที่กษัตริย์จะถูกมองว่าอ่อนแอและไร้ค่า ราชสำนักสยาม รับมือต่อสถานการณ์นี้อย่างยอมรับสภาพความเป็นจริงซึ่งต่างจากญี่ปุ่นและจีน และทำให้ชาติมหาอำนาจพัวพันอยู่กับเรื่องการค้า มันเป็นการเดินหมากที่รักษาราชบัลลังก์และสร้างชื่อให้กับมงกุฎ แต่ก็ไม่ใช่โดยฝีมือของมงกุฎคนเดียว เซอร์จอห์นบาวริงผู้แทนของอังกฤษซึ่งเป็นผู้ทำข้อตกลงทางการค้าฉบับแรกของสยามกับตะวันตกในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด บรรยายถึงมงกุฎว่าหลงไหลในพิธีรีตองทางการทูตอย่างน่าขัน และบอกว่าเขาคิดว่าอำนาจและมันสมองที่แท้จริง คือเสนาบดีช่วงบุญนาคหรือเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ลูกชายของดิษบุญนาค ชาวต่างชาติคนอื่นๆเรียกช่วงว่าเป็นกษัตริย์ตัวจริง ถึงกระนั้นการประนีประนอมของมงกุฎก็ได้ผล การเปิดการค้านำมาซึ่งความมั่งคั่งทำให้เกิดการสร้างถนนและขุดคลองตลอดจนซื้อเรือที่ทันสมัยได้การตอบโต้จดหมายและแลกเปลี่ยนของขวัญกับบรรดากษัตริย์ในยุโรปรวมทั้งราชินีวิกตอเรียทำให้มงกุฎได้รับการยอมรับพอประมาณในฐานะกษัตริย์ร่วมวงการ เขายังทำสถิติที่ยังไม่มีใครเทียบได้ในการสืบสายเลือดจักรีโดยการมีลูกแปดสิบสองคนจากแม่สามสิบห้า มเหสีเทพศิรินทราหลานสาวของรัชกาลที่สามเป็นผู้ให้กำเนิดกษัตริย์องค์ต่อไป นั่นคือจุฬาลงกรณ์ปู่ของภูมิพล เปี่ยมนางสนมคนโปรดคนหนึ่งให้กำเนิดลูกสาวสามคนซึ่งภายหลัง กลายเป็นมเหสีของจุฬาลงกรณ์ และหนึ่งในนั้น เป็นย่าของภูมิพล ทว่าความสำเร็จเหล่านี้ก็ไม่ได้บดบังปัญหาภายในของราชสำนัก กลางทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสิบสาม สถาบันกษัตริย์ก็ประสบภาวะงอนแง่นที่สุด มงกุฎตระหนักดีว่าอำนาจและความมั่งคั่งของเขานั้นอยู่ในกำมือของขุนนาง โดยเฉพาะช่วงบุญนาค เรื่องราวจุดจบของมงกุฎเผยให้เห็นว่าเขาได้ตกอยู่ใต้อานัตของสำนึกความเป็นเทพของเขาเองมากเพียงใด ในช่วงทศวรรษ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เขาได้ศึกษาดาราศาสตร์กับมิชชันนารี และในตอนต้นรัชกาลเขาก็สะกดราชสำนักด้วยการทำนายถึงการเกิดสุริยุปราคา ซึ่งตามความเชื่อแบบฮินดูหมายถึงราหูที่ชั่วร้ายเขมือบดวงอาทิตย์ หมายเด็ดนี้สำแดงพระปรีชาสามารถของกษัตริย์องค์ใหม่ ในการมองเห็นอันตรายล่วงหน้าที่แม้กระทั่งพราหมณ์ประจำราชสำนักก็ยังทำไม่ได้ ในเดือนสิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เขาทำนายสุริยุปราคาอีกครั้ง คราวนี้เขาเชิญคนต่างชาติหลายคนร่วมเดินทางไปชมปรากฏการณ์ที่เพชรบุรีด้วย เมื่อสุริยุปราคาเกิด ชาวยุโรปจ้องมองดู ชาวสยามและย่นย่อ กษัตริย์สรงน้ำชำระเพื่อความบริสุทธิ์ แล้วราหูก็ไม่ได้เขมือบดวงอาทิตย์ นับเป็นอีกครั้งที่รัชกาลที่สี่ก็ได้แสดงความเอกุในเรื่องจักรวาลของสยาม ทว่าภายในไม่กี่วัน หลายคนกลับมาพร้อมกับมาลาเรีย รวมทั้งมงกุฎและลูกชายคนโตที่เป็นเจ้าฟ้าคือจุฬาลงกรณ์ เมื่อถึงเดือนกันยายนก็มีคนตายไปแปดคนในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดซึ่งเป็นวันเกิดของเขาเอง มงกุฎก็เสียชีวิต แต่ก็ไม่ลืมภารกิจของธรรมราชา เขาจัดแจงท่าทางแบบเดียวกับพระพุทธเจ้าอยู่บนเตียง และก่อนจะสิ้นลม เขาก็เปล่งวลีที่พระพุทธเจ้าตรัสก่อนปรินิพพานในวันประสูติเช่นกัน โอ้ยนี่นี่รัชกาลที่สี่นี่ไม่ธรรมดานะครับ สถิติหลายเรื่องเลยนะครับเรื่องลูกเรื่องเรื่องเมีย เรื่องการนะปลอม หลักศิลาจารึกนะสร้างตนให้เป็นกษัตริย์ธรรมราชานะครับแล้วก็บวชด้วยนะครับบวชเสร็จแล้วก็เบียดเบียดอย่างนะครับทำสถิติโลก นะครับเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหทำตัวอย่างพระพุทธเจ้านี่ขนาดวันตายนี่ให้ตรงวันเกิดนะครับแล้วก็ ทำท่านะครับตายแบบพระพุทธเจ้าด้วยนะ นะ จะเอาแบบสวรรคตอย่างนั้นนะครับ <laughs> ที่ นะครับ ในหนังเรื่อง The King and I พี่น้องคงดูนะว่ามีบุคลิกหลายแบบนะครับ บางคนก็ชอบบางคนก็เกลียดแต่ว่าในลักษณะที่ หนังสือเล่มนี้อธิบายนั้นน่าสนใจทีเดียวนะครับ <coughs> เอาเป็นว่าครั้งวันนี้เราจะ ดูในรัชกาลที่สี่นะครับ เดี๋ยวส่วนรัชกาลที่ห้านั้นเราจะต่อไปอีกนิดจะต่อในในคราวหน้านะครับลองดู ต่อเชื่อมไปถึงรัชกาลที่ห้านิดหนึ่งนะครับ จุฬาลงกรณ์รอดชีวิตจากมาลาเรียแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้สืบราชสมบัติโดยอัตโนมัติด้วยอายุเพียงสิบห้าปีเขาจึงยังเด็กเกินไปที่จะทำหน้าที่กษัตริย์ได้เต็มตัว มีลูกพี่ลูกน้องที่แก่กว่าคนหนึ่งถึงจะฐานะด้อยกว่าแต่ก็มีสิทธิ์ขึ้นครองราชย์และช่วงบุญนาคก็มีอำนาจที่จะผลักดันเขาขึ้นสู่บัลลังก์ก็ได้ แต่ด้วยชาติมหาอำนาจกำลังจับจ้องมองวี่แววของความสั่นคลอน ช่วงจึงเลือกที่จะคงอำนาจอยู่เบื้องหลังบัลลังก์และเสนอจุฬาลงกรณ์ขึ้นเป็นรัชกาลที่ห้า ช่วงในฐานะผู้สำเร็จราชการแผ่นดินได้ขยายอำนาจของของครอบครัวตัวเอง ควบคุมกระทรวงสำคัญสำคัญรวมทั้งสัมปทานการค้าต่างๆ จุฬาลงกรณ์ต้องทนเป็นกษัตริย์หุ่นเชิดเหมือนจักรพรรดิเมจิที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับผู้สืบทอดราชบัลลังก์ญี่ปุ่นเพียงสิบเดือนก่อนหน้า และภูมิพลหลานของเขาก็อาจจะไม่มีความสำคัญทางการเมืองเหมือนกับจักรพรรดิองค์ปัจจุบันที่โตเกียว หากกลับกลายว่ารัชกาลที่ห้าเป็นกษัตริย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของราชวงศ์เป็นเวลากว่าสี่ทศวรรษ เขาฟื้นอำนาจเบ็ดเสร็จคืนมาจากพวกบุญนาคและใช้อุบายยันกับพวกล่าอาณานิคม ผมคิดว่าต่ออีกนิดนะครับเพิ่งสิบสองนาทีสิบสามนาทีนะครับ เอาขึ้นถึงรัชกาลที่ห้าเลยแล้วกันนะครับ ตระกูลบุญนาคได้บั่นทอนราชสำนักลงไปอย่างย่ำแย่ในปี สองพันสี่ร้อยสิบสี่ รัชกาลที่ห้าถึงกับต้องยืมเงินแปดล้านบาทจากช่วง สำหรับค่าใช้จ่ายในราชสำนัก และรัฐบาล แต่ครั้นเวลาล่วงไปพันธมิตรของตระกูลบุญนาคในฐานะในรัฐบาลทยอยเสียชีวิตไป ช่วงเองก็ตายในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก จุฬาลงกรณ์จึงค่อยแทนที่พวกเขาด้วยเชื้อพระวงศ์ที่ได้รับการศึกษาจากตะวันตกซึ่งก็มาจากบรรดาลูกๆแปดสิบสองคนของมงกุฎที่จงรักภักดีต่อเขา จุฬาลงกรณ์ตั้งคณะที่ปรึกษาจากบรรดาน้องๆเหล่านั้นตามแบบอังกฤษ คือสภาองคมนตรีและสภารัฐมนตรีวันนี้ประเทศไทยมันจะตั้งอภิรัฐมนตรีนะครับ <laughs> อ้าว ด้วยคำปรึกษาที่ปรึกษาจากชาวยุโรป เขาจัดรูปรัฐบาลตามแบบสมัยใหม่มีการตั้งโรงเรียนวิชาชีพสำหรับงานราชการและโรงเรียนทหารบกและทหารเรือ งบประมาณส่วนกลางได้รับการจัดสรรสำหรับกระทรวงและกรมต่างๆแต่ละแห่ง และทรัพย์สินส่วนพระองค์แยกต่างหาก รายได้ของรัฐเพิ่มขึ้นเมื่อมีการเปิดการค้ามากขึ้นเรื่อยๆ การฉ้อราษฎร์บังหลวงลดน้อยลง และอิทธิพลของพวกบุญนาคก็ลดทอนลง จุฬาลงกรณ์จัดการแบ่งสรรสัมปทานและทรัพย์สินจำพวกที่ดินเสียใหม่ให้แก่คนในตระกูลจักรีในรุ่นเดียวกัน เพื่อให้แน่ใจว่าอำนาจเศรษฐกิจจะยังคงอยู่ในมือของราชวงศ์ แต่เขาก็ยังขีดเส้นแบ่งระหว่างทรัพย์สินของรัฐและส่วนบุคคล โดยการยกอสังหาริมทรัพย์จำนวนมหาศาลให้แก่ญาติพี่น้องเพื่อให้ดูแลตัวเองได้ ไม่นานการให้คนเมืองเช่าที่เอ่อที่เพื่ออยู่อาศัยและให้ชาวนาเช่าที่ทำนาก็กลายเป็นแหล่งรายได้หลักของราชวงศ์ ในขณะเดียวกันรัชกาลที่ห้าก็สร้างภาพพจน์ที่ลงมาใกล้พื้นดินมากขึ้น เขาปรากฏกายในที่สาธารณะมากขึ้น และอนุญาตให้มีการแตะเนื้อต้องตัวได้ เขายกเลิกกฎที่ไพร่จะต้องหมอบกราบเวลาเข้าเฝ้า แม้ว่าพวกเขาจะยังคงอยากทำเช่นนั้นอยู่ก็ตาม จุฬากรพยายามทำตัวเป็นนักประชาธิปไตย เขาเรียกคณะที่ปรึกษาของเขาว่าสภานิติบัญญัติ ไม่แห่เหมือนวันนี้เลยนะครับ และเรียกตัวเองว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่เกือบจะเป็นเหมือนนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ นะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ตามการปฏิรูปของเขากลับยิ่งเป็นการรวมอำนาจ ไว้ที่สถาบันกษัตริย์ ข้าราชการและทหารตำแหน่งหัวแถวที่เขาแต่งตั้งล้วนมาจากคนในครอบครัวเชื้อพระวงศ์รุ่นเด็ก ก็ขึ้นชั้นนายพล และเสนาบดีโดยทางลัด ไม่ต้องผ่านสถาบันและการฝึกอบรม ในด้านศาสนาจุฬาลงกรณ์ยกสถาบันของนิกายธรรมยุตของมงกุฎให้สูงกว่ามหานิกายที่ใหญ่กว่ามาก และเขาก็แต่งตั้งวชิรญาณวโรรสลูกพี่ลูกน้องเป็นหัวหน้าของธรรมยุต ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง วชิรญาณก็ได้เป็นสังฆราชที่ปกครองทั้งสองนิกาย ในตอนนั้นสังฆมณฑลยังคงปกครองตนเองอย่างเป็นทางการ วชิรญาณทำให้การควบคุมโดยราชสำนักสามารถดำเนินไปได้อย่างเป็นระบบ ด้วยการด้วยพระราชบัญญัติปฏิรูปสงฆ์ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ซึ่งระบุความรับผิดชอบของรัฐบาลในกิจการสงฆ์ในการแต่งตั้งตำแหน่งชั้นยศทางศาสนา ทำให้กษัตริย์เป็นประมุขศาสนจักรไปโดยพฤตินัย มีการจัดลำดับชั้นให้กับวัดวาอารามต่างๆโดยวัดหลวงอยู่ชั้นสูงสุด กษัตริย์เป็นผู้ดูแลการแต่งตั้งทางศาสนาในกรุงเทพและอารามหลวงด้วยตนเอง มีการพัฒนาโครงสร้างและหน่วยงานทางศาสนาใหม่อย่างเป็นขั้นเป็นตอนลงไปจนถึงระดับหมู่บ้าน ทำให้วงการสงฆ์เป็นเครื่องมือสำคัญในการเชิดชูและกุมอำนาจของจักรี นี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเรื่องศาสนาที่เราบอกว่าวันนี้กษัตริย์ภูมิพลนะ นะให้พัดยศไปคุมศาสนาตรงนั้นตรงนี้จำไว้ว่านะครับ มันปูรากฐานมาตั้งแต่บรรพบุรุษของกษัตริย์ภูมิพลแล้วนะครับแล้วเขาก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับรัชกาลที่สี่เริ่มต้นนะครับรัชกาลที่ห้าก็เลยเอามาทำอย่างเป็นล่ำเป็นสันแล้วก็เชื่อมโยงมาเรื่อยๆแล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับก็ทำให้มันยิ่งกระชับยิ่งขึ้นนะครับ จุฬาลงกรณ์ยังได้นำเสนอและฝังรากลึกให้กับเรื่องเล่าแห่งราชวงศ์จักรีมากขึ้นไปอีก ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงที่บรรยายถึงรัฐสุโขทัยอันเสรีภาพอันเสรีภายใต้ธรรมราชาที่เที่ยงธรรม ได้รับการเชิดชูโดยหัวหน้างานด้านวัฒนธรรมคนสำคัญของจุฬาลงกรณ์ คือดำรงราชานุภาพ เพื่อสร้างความชอบธรรมแก่จักรีว่าสืบทอดมาแต่สุโขทัย ในขณะเดียวกันจุฬาลงกรณ์ก็คงภาพลักษณ์ที่คลุมเครือ ของเทวราชาธรรมราชาไว้ผ่านพิธีกรรมและการใช้สัญลักษณ์ แต่ก็เหมือนกับพ่อของเขาที่เน้นไปที่การแสดงทศพิราชธรรมของธรรมราชาผ่านทางพิธีกรรมและการสร้างวัดและอนุสรณ์สถาน เมื่อถึงช่วงเปลี่ยนศตวรรษหรือคริสตศตวรรษ หรือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม จุฬาลงกรณ์ก็กุมอำนาจได้สูงสุด ไม่มีผู้ใดท้าทายใดๆทั้งต่อตัวเขาหรือทายาทที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ในการเดินทางเยือนยุโรปสองครั้งในปี สองสี่สี่ศูนย์ และ สองสี่ห้าศูนย์ ซึ่งได้รับการต้อนรับขับสู้อย่างดีจากราชวงศ์ต่างๆในยุโรป เขาได้ยืนยันสถานะของสถาบันกษัตริย์สยามที่เท่าเทียมกับประเทศอื่นๆทั่วโลก เขาเป็นกษัตริย์คนไทยคนแรก ที่เข้าใจบทบาทสถาบันกษัตริย์ในฐานะสถาบันการปกครอง ในลักษณะเดียวกับที่ยุโรปมอง ถึงกระนั้น สำหรับสมบูรณาญาสิทธิราช ก็ใกล้งวดลง การให้การศึกษาสมัยใหม่แก่เชื้อพระวงศ์รุ่นใหม่และแก่ข้าราชการสามัญชน ในเวลาต่อมานั้นได้เปิดประตูสู่ความคิดทางการเมืองใหม่ๆพอถึงปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ชนชั้นนำที่ได้รับการศึกษาจากตะวันตก สิบเอ็ด คนซึ่งมีน้องต่างมารดาของจุฬาลงกรณ์รวมอยู่ด้วย สาม คน ก็ได้ยื่นเสนอให้เขาสร้างประชาธิปไตยแบบรัฐสภาคล้ายเวสต์มินสเตอร์ของซึ่งเป็นสภาของอังกฤษขึ้นมา โดยให้เหตุผลว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชที่ต้องขึ้นอยู่กับบุคคลคนเดียวในการบริหารประเทศนั้นทำให้สยามมีจุดอ่อน จุฬาลงกรณ์รับมือกับการท้าทายนี้โดยการสนับสนุนให้นักปฏิรูปเหล่านั้นทำการศึกษาระบบการปกครองแบบยุโรปเพื่อจะนำมาประยุกต์ให้ใช้กับสยาม ซึ่งก็ทำให้ความคิดเรื่องระบบรัฐธรรมนูญมีน้ำหนัก และตัวอย่างก็เริ่มปรากฏให้เห็นอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ กับสถาบันกษัตริย์ที่ประสบปัญหาอย่างในญี่ปุ่นจีนและยุโรป ก่อนเสียชีวิตในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จุฬาลงกรณ์ก็สารภาพความกลัวออกมาว่า เมื่อลูกหลานของข้าราชการ มีความรู้มากขึ้น เราจะเจอกับสถานการณ์อย่างเดียวกันกับที่เคยเกิดขึ้นในรัชสมัยก่อนๆนั่นคือสถาบันกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ จะยิ่งช่วยเหลือตัวเองได้น้อยลงไปเรื่อยๆ ถึงกระนั้น เขาก็เตรียมการสืบทอดราชวงศ์จักรีด้วยการมีลูกเจ็ดสิบเจ็ดคน กับนางสนมสามสิบห้าคน จากทั้งหมดเก้าสิบสองคนโอ้ จำลูกจำเมียได้ไหมครับเนี่ยนะครับ มีลูกกับมเหสีที่เป็นทางการสิบแปดคน ซึ่งรวมทั้งพ่อของภูมิพลด้วย มเหสีเหล่านี้เป็นน้องสาวต่างมารดาของเขาทั้งหมด ทั้งหมดดูเหมือนจะรับประกันได้ว่าสายเลือดจักรีจะบริสุทธิ์ไปจนถึงรุ่นถัดไป ถ้าว่ากลายเป็นว่าราชวงศ์จักรีกลับต้องประสบปัญหาเกือบถึงขั้นวิกฤต เอาละครับเรื่องวิกฤตนะครับต่อจากรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็คือต่อไปรัชกาลที่หกจะขึ้นมาเนี่ยครับ นะครับเป็นทายาทของนะครับจุฬาลงกรณ์หรือรัชกาลที่ห้านี่แหละ จะเกิดปัญหาอย่างใดบ้างนะครับผมว่ายกยอดไปคราวหน้านะครับเป็นวิกฤตครับ แล้วก็พี่น้องคงทราบดีว่า หลังจากรัชกาลที่หกอยู่ได้ไม่นานนะครับขึ้นมารัชกาลที่เจ็ดก็ถูกล้มครับ นะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองอำนาจกษัตริย์ไทยนะครับโดนยึดโดยคณะราษฎร นะครับ น่าสนใจนะครับ ถือว่าเป็นการนั่งอ่านไปด้วยกันเพลินๆไปนะครับ แล้วโอกาสหน้า นะครับ เราจะมาเจอตอนต่อไปนะครับ วันนี้คงต้องขออนุญาตลาท่านฟังไปก่อนนะครับ แล้วเราพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
ภาษาบาลีซึ่งเป็นภาษาของ